สวัสดีครับ ที่นี่คือวิทยาลัยเทคนิคระยอง วันนี้ผมจะพามารู้จักการเรียนในรูปแบบทวิภาคีกัน การเรียนรูปแบบทวิภาคี หรือ Dual Vocational Education โดยโรงเรียนและสถานประกอบการมีการออกแบบหลักสูตรร่วมกัน เพื่อตอบโจทย์ตลาดแรงงาน และเตรียมความพร้อมในการทำงานจริง ซึ่งรูปแบบการเรียนทวิภาคีได้อะไรบ้างล่ะ ได้เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ ได้ทำงานจริง ที่สถานประกอบการจริง ๆ
สวัสดีครับ ผมนายปนวัฒน์แสนอภัย ปวสหนึ่งสาขาวิชาช่างยนต์ครับ ทางด้านทักษะครับได้เกี่ยวกับทางด้านความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการทำงานเกี่ยวกับทั้งช่วงล่าง แล้วก็เครื่องยนต์เกี่ยวกับรถยนต์ครับผม ก็คือในที่นี้เราก็ต้องดูก่อนว่ารถที่นำมา service อะครับมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็เบื้องต้นเราต้องตรวจสอบทั้งน้ำมันเครื่อง พวกของเหลวระบบต่างๆของเครื่องยนต์ครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับช่วงล่างของรถยนต์ทั่วไป แล้วก็จะมีเกี่ยวกับในส่วนของจักรยานยนต์สันดาปภายใน แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
ผมบุญเลิศบัวสุขนะครับผมเป็นผู้จัดการบริการนะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับในเรื่องของการรับนักศึกษาฝึกงานมานี้เพื่อช่วยให้ในเรื่องของการซ่อมรถให้รวดเร็วขึ้น ในการที่เป็นลูกมือให้กับช่างประจำนะครับ ก็อยากจะให้นักศึกษาฝึกงานทุกคนนะครับ มีความตั้งใจในการทำงาน เพื่อหาประสบการณ์ของตัวเองนะครับ
แนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรมาจากไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็แนะนำตัวเราว่าเราชื่ออะไรตำแหน่งทำงานตำแหน่งอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
ต้องให้พยายามคุยกับน้องแล้วก็เราจะมีการตั้งคำถามให้น้องชิ้นส่วนตัวนี้ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรแล้วก็จะมีการเรียกช่างพี่ๆเข้ามาดูแล้วก็ให้ความรู้อีก
เราค่อยว่ากันว่าจะให้น้องไปทำงานตรงไหนจุดไหนยังไง
พี่ที่เป็นพี่เลี้ยงของนักศึกษาฝึกงานเนี่ยเป็นแบบอย่างให้น้องเขาได้เรียนรู้อย่างเงี้ยครับเวลาเราทำงานพี่เขาจะเป็นแนวทางให้ว่าการเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะถ้าเราได้อะไรมาแล้วเราต้องมีการเปลี่ยนอะไรทุกชิ้นแล้วก็คืนของทุกอย่างให้ลูกค้า
แนะนำนะครับบอกว่าถ้าไม่จำเป็นหรือว่าจำเป็นเนี่ยที่จะต้องไปถอดไปทำหรือว่าไปให้บริการกับรถลูกค้าจุดๆนั้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับของลูกค้านะครับอยากให้แจ้งทางหัวหน้างานหรือส่วนงานที่เกี่ยวข้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะศึกษาสื่อโซเชียล
ในการเช็คระยะอะไรพวกนี้ครับต้องมีการทำแบบไหนยังไงตามขั้นตอนอย่างเงี้ยครับแล้วเรามาเห็นงานจริงที่นี่ก็ได้ครับ
แต่เบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าทางวิทยาลัยเทรนมาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชระจันทองนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ Big Quick ก็จะได้ในเรื่องของบุคลากรนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่าน้องๆเรียนจบไปแล้วนะครับ และอยากกลับมาทำงานที่นี่ ก็คือเราสามารถเรียกบุคลากรที่เข้ามาทำงานได้เลยนะครับ แบ่งน้องนะครับผมเป็นคู่กับบัดดี้ของเขานะครับ เพื่อที่จะคอยสอนงานน้องนะครับ
แล้วก็อะไรในส่วนที่เขาทำผิดเราก็มาปรับปรุงแก้ไขกัน
การทำงานเนี่ยกับรถลูกค้าที่มันแบบมีเรื่องของของมีค่าที่อยู่ในรถนะครับ ไม่หยิบจับของลูกค้าในรถนะครับ
แล้วก็ทรัพย์สินภายในสาขาเราก็ไม่ควรที่จะเอามาใช้เป็นของตัวเองครับ ไม่ต้องเก่งอะไรแต่แค่ว่ามีมีความขยันเพราะการทำงานครับมันมาฝึกด้วยกันเองได้ครับ
อยากให้ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ เพราะว่าของเราทำงานกับสถานที่จริงนะครับรถจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็การทำงานที่ค่อนข้างสนุกนะครับผมได้ทำงานที่หลากหลายด้วยครับ
ทั้งหมดนี้คือการเรียนการสอนระบบทวิภาคีในสาขาวิชาช่างยนต์ เป็นการเรียนรู้ที่ได้ประสบการณ์จริง เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานร่วมกับสถานประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคระยอง สร้างคนสมรรถนะสูง สร้างอาชีพด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย